ที่165ต้อง คูณ2หรือเปล่า
ดังอีบอลนี่ถือว่าเป็นนักมวยที่ฝีมือดีเลยนะครับจากเวียดนามครับ ต่อยไทยก็ได้สากลก็ดีครับโอ้โหดีซ้ายไปก่อนเลยครับหนุ่มเทศกิจ
แม่มาที่นี่ต้องเครื่องร้อนฉ่ำร้อนฉ่าเลยนะครับ3ยก สายหน้าดีดสายหน้าดีดเอาครับ ไม่สนนะครับนักมวยจากเวียดนาม เดินลุยเลยครับ
โอ้โหเข่าก็ดีนะครับดังอีบอล ยับซ้ายเข้าหน้าครับ หนุ่มเทศกิจจะตั้งรับยังไงครับดูครับดูการบุกของดังอีบอล แข้งขวาหวดเข้าไป
ตั้งไว้ไม่รีบครับ ดันออกวางแข้งไหม สายหน้าไปเรื่อยครับหนุ่มเทศกิจ สายหน้าอ้าว เป็นมวยขวาครับแต่ว่าไม่เตะขาหลังเลยครับดูครับ จะมีสลับดอกไม้ตบซ้ายจิ้มขวาเข้าไปเอาเริ่มเปิดเกมบ้างเลยครับ ทิ้งขวา แรกครับดังอีบอลก็ไม่กลัวเหมือนกันครับ มานี่ตัวแห้งแก๊กเลยครับ นะครับเนื้อตัวร่างกายนี่ฟิตเปรี๊ยะครับอยู่ค่ายใหญ่นะครับพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ
โอ้โหหมัดขวาครับเต็ม
เอาครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ มาแล้วครับ มวยนี่แปลกครับต้องโดนก่อนครับไม่เจ็บแล้วไม่ออกอรรถรสครับ มีสายหน้ากวนไปเรื่อยครับทางด้านของหนุ่มเทศกิจ
หมัดหน้าคอยกวนตลอดโอ้โหมีงัดศอกซ้ายด้วยนะครับดังอีบอล ตัดไปที่พับนอก เจาะไปเรื่อยเลยครับดังอีบอลครับ
กองเชียร์ทีมเชียร์ มากันแน่นเวทีเลยครับ
ทิ้งขวาไม่โดนครับหนุ่มเทศกิจฮุกซ้ายยังติดการ์ด โอ้โหแข้งซ้ายครับลูกนี้อัดเต็มๆมาแบบฝีมือเลยครับ จิ้มลำตัว โอ้โหหมัดขวาครับ
อ้าวครับเดินแล้ว
ดูแล้วหัวใจมันสูบฉีดครับกับความมันครับแบบนี้ โอ้โหหมัดขวามาเลยครับหมัดขวาออกได้แม่นนะครับ หนุ่มเทศกิจครับ แม่แต่ดูว่าเหมือนจะไปเติมเชื้อเพลิงให้ดังอีบอลนี่ ต้องเดินเข้าหาอีกเลยครับ
โอ้เสียงเชียร์ทีมงานของนายพลภูตะลึงคาเฟ่ไม่ธรรมดาครับ อ้าวครับสู้ไหนแล้วครับ ทางด้านของดังอีบอลก็พยายามจะแลกเหมือนกันครับดูความแม่นใครจะแม่นกว่ากัน
แม่ขวาเริ่มจะไม่ค่อยเข้าแล้วครับดังอีบอล หนุ่มเทศกิจนี้บล็อกได้แล้วครับโอ้โหนี่นะครับแต่ว่าซ้ายนะครับ แม่ซ้ายหน้าถือว่าเป็นจุดเด่นจุดขายแล้วครับหนุ่มเทศกิจ
ถ้าเตะขวาหลังนี่อาจจะโดนหมัดนะครับนี่เตะเท้าซ้ายหน้านี่มันถึงกอดนะครับดูครับ แก้ยากครับทางด้านของดังอีบอล คุณสามิตร ภูวนาครับนั่นครับเสื้อสีแดงครับ ลูกพี่เลยครับยืนอยู่ข้างล่าง ดันไปเสียบไปตีไป นี่ครับมวย3ยกมันสนุกแบบนี้ครับไม่ต้องเคลียร์กันไปเคลียร์กันมาครับ ขึ้นมานี่ใส่เลยครับ ซ้ายอ้าวดูดังอีบอลครับร่างกายแข็งแกร่งมากนะครับ
โอ้โห รับไปเต็มๆนะครับแต่ว่ายังไม่มีอาการครับดูครับตรงกันข้าม โอ้โหยิงสู้ซ่าครับเจออาวุธของหนุ่มเทศกิจเข้าไปเยอะๆฟันศอกขวา โอ้คู่นี้แลกกันสนุกจริงๆครับ
ออกไปผ่อนบ้างครับทางด้านของหนุ่มเทศกิจ เล่นเชิงเล่นฝีมือบ้างครับมีบูมีบุญนะครับก้าวและแทง
โอ้โห
โอ้ดังอีบอลแกก็สู้ดีเหลือเกินครับเนื้อตัวนี่ต้องบอกว่าแข็งแรงกว่าหนุ่มเทศกิจเยอะเลยครับดูครับ ตัวแห้งมัดกล้ามชัดเจนครับครับ แต่ด้วยประสบการณ์เท่านั้นนะครับ ครับไม่แน่ครับอย่ายุบกันแล้วกันครับหนุ่มเทศกิจ เจอตื้อเข้าไป ตื้อเข้าไปอ้าวตื้อเข้าไป บังซ้ายไม่อยู่ก็โดนครับต้องเก็บซ้ายของหนุ่มเทศกิจให้ดีครับ
โอ้แรงดีไม่มีตกจริงๆครับดังอีบอล เดินลุกไล่เข้าหานะครับแม่คอยสกัดด้วยแข้งซ้ายตลอดนะครับ แต่ว่าดังอีบอลก็ถึงตัว ขยับจะออกซ้ายแม่เปลี่ยนเป็นเข่าครับ นี่ครับแข้งซ้ายโดนนี่ไม่มียุบจริงๆนะครับดังอีบอล
อ้าวอย่าแกว่งนะครับหนุ่มเทศกิจทำได้ทำไป
คู่นี้ สมกับมอตโต้ของรายการเลยครับ
สลับการบ้างแล้วครับหนุ่มเทศกิจ
อ้าวยังไงครับ
อ้าว อย่างนี้ก็แพ้สนามงานเข้าเลยครับ
โอ้โห
อ้าว โอ้ยนิดเดียวครับไม่มีปัญหาครับพี่หมอคณิตบอกไปต่อครับ
โอ้ไปพลาดโดนตั้งแต่ต้นยกนะครับดังอีบอล แหมแต่ว่าก็ยังเดินลุกไล่เหมือนเดิมนะครับดังอีบอลยกกำแพงกั้นไว้ครับ โอ้เล่นเอาเหนื่อยนะครับหนุ่มเทศกิจเห็นอย่างนี้นี่
นั่นแหละครับ เพราะว่าร่างกายของดังอีบอลนี่แข็งแกร่งมากครับนี่ครับโดนแข้งแต่ละดอกนี่ ไม่เบาเลยนะครับ ครับยุบไม่ยุบครับช้าลงไหมช้าลงไหมโอ้ถีบครับ
โอ้ยลูกนี้ถีบครับ แม่โดนอย่างนี้หมดแรงเลยนะครับถ้าโดนจุดสำคัญ ตั้งกำแพงบังไว้ครับแม่ดังอีบอลตีไม่ได้
ทีมงานบอกเตะอย่างเดียวเตะอย่างเดียวครับ เขาขยับมาก็ต้องเตะครับไม่เตะนี่ไม่ได้ครับไม่เตะแล้วหมัดถึงกระโดงคางครับ
โอ้ใจสู้จริงๆนะครับดังอีบอล ไม่มีย่อท้อแล้วครับ ตอนนี้ก็ใช้ความเก่าใช้ประสบการณ์เลยครับหนุ่มเทศกิจ
พูดง่ายๆเตะจนล้าเหมือนกันนะครับ ดูครับเตะไปเตะไปดังอีบอลแกเดินเข้ามาหาตลอดครับ
โอ้โหฟันศอกไม่โดนครับ ยิ่งปลายยกยิ่งเร่งนะครับดังอีบอล เข้ามาเจอแข้งขวา แม่ถ้าเดินเข้ามานี่หนุ่มเทศกิจชอบอยู่แล้วครับ
ตามสไตล์ครับ
และเป็นหนุ่มเทศกิจนายพลภูตะลึงคาเฟ่นะครับเอาชนะคะแนนดังอีบอลไปได้